เจอข้อสอบถามว่า คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของระบบราชการไทยยุคใหม่ คือข้อใดต้องตอบว่าอะไรดีคะ แบ่งปันความรู้กับครูปอย คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของระบบราชการไทยมีทั้งหมด 8 ประการ หรือที่เราเรียกว่า I am ready ค่ะ ซึ่งแต่ละตัวจะประกอบไปด้วย I คือ integrity คือความซื่อสัตย์และกล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ A Activeness ทำงานเชิงรุก คิดเชิงบวก และมีจิตบริการ M Morality มีศีลธรรม คุณธรรม และจริยธรรม R Relevancy การเรียนรู้ ปรับตัวทันโลก ตรงกับสังคม E Efficiency มุ่งเน้นประสิทธิภาพ A Accountability ตรวจสอบได้ D Democracy ยึดมั่นในหลักประชาธิปไตย และสุดท้าย Y Yield มุ่งผลสัมฤทธิ์ เพราะฉะนั้นคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของระบบราชการไทยยุคใหม่ ก็คือ I am ready คอควายนั่นเองค่ะ ไว้มาแบ่งปันความรู้ไปกับครูปอยด้วยกันอีกนะคะ